สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวพอเพียงสิพามาเบิ่ง ปลานะครับเนาะปลาสวายที่บ่าวพอเพียงเลี้ยงไว้ในบ่อของบ่าวพอเพียงนะครับ บ่าวพอเพียงก็มีสระนี่นะครับขอบสระ เวียนสระกว้าง ประมาณจะงานกว้างๆนี่แหละครับ แต่มื้อนี้น้ำแห้งหมดแล้ว น้ำในสระนี่ก็เหลืออยู่ประมาณจะ5 เมตรนี่แหละครับบ่าวพอเพียงก็ เลี้ยงปลาสวายไว้ถ้าเบิ่ง ใส่ละตัวมันอยู่ เลี้ยงไว้ถ้าเบิ่งนะครับเนาะเลี้ยงมา5 ปีแล้วครับเนี่ยซื้อมาตัวละ3 บาท เนี่ยตัวนี้แหละครับเนี่ย น้ำมันขุ่น เฮ็ดจั่งใดสิเซาน้ำขุ่นนะครับเฮ็ดจั่งใดก็บ่เซาจักเทื่อ ผู้ใดฮู้ก็บอกว่าพอเพียงเด้อน้ำขุ่นเฮ็ดจั่งใดจึงสิเซา มีแต่ส่ำนี้แหละครับ นี่บ่ได้เฮ็ดหยังก็เลยพามาเบิ่ง ปลาสวายอยู่สางนะครับอยู่สางอยู่สระ มาให้เบิ่งครับเนี่ย ตัวประมาณมีหลากหลายครับหลายกิโล2 กิโล3 กิโล5 กิโล10 กิโลก็มีนะครับเนาะ เนี่ย บ่ได้กินจักเทื่อแล้วครับ บ่ได้กินจักเทื่อ ไว้เถอะเบิ่ง นี่ครับ ก็หลายอยู่ที่แล้วครับนี่ก็ได้ มาแล้วเริ่มมาแล้วเสร็จแล้วครับ เริ่มมาแล้ว ครับ เกษตร บ้านๆครับ เลี้ยงไว้ว่าได้กินก็ได้เบิ่งครับเป็นอาหารตา ความสุขทางสมองนะครับเนาะ อยู่บ้านเจ้าของ นี่ครับ เลี้ยงไว้แต่น้อยตัวเท่านิ้วมือจ้ะ ซื้อมาตัวละ3 บาท นี่ตัวเดียวนี่ใกล้ เห็นแต่หัวครับเนี่ยเห็นแต่หัวมัน หิวแล้วมั้งเนี่ยบ่ได้กินหลายมื้อแล้ว อ๋อ นี่นะครับเบิ่งปลาซื้อดอก ปลาสวาย แล้วมีปลากินเงี้ย น้ำมันขุ่น บ่ได้กินตัวเขาดอกครับ ไว้ถ้าเบิ่ง คันกินก็สิเบิดเนาะครับ ไว้ถ้าเบิ่งจึงได้กินหลายๆ จึงได้เบิ่งหลายๆ เบิ่งโดน กดบ่เป็นครับผม เบิ่งแล้วก็สบายตา เฮ็ดบุญอยู่บ้าน อยู่บ้านบ่าวพอเพียงนี่แหละครับ เฮ็ดสระเอาไว้ลูกหนึ่ง เลี้ยงมา 5 ปีแล้วครับเนี่ย ได้ส่ำนี้แหละ เอาหมดเลย เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ มันท่าแดดเห็นบ่ปานใดดอกครับเนี่ย เอาเบิ่งส่ำนี้แหละครับ มื้อนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ สวัสดีครับ